สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับในวิธีนะครับการ resize ภาพนะครับด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับซึ่งมีภาพอยู่แล้วนะครับทั้งโฟลเดอร์นะครับที่เราถ่ายภาพมาเนี่ยขนาดภาพนะครับมันใหญ่นะครับใหญ่เกินไปนะครับที่เราจะนำไปใช้นะครับเกี่ยวกับพวกงาน เว็บไซต์นะครับงาน เอช ที เอ็ม แอล พวกนี้นะครับ ซึ่งขนาดภาพมันใหญ่ นะครับเราจะทำการ resize ภาพนะครับให้มันเล็กลง นะครับโดยใช้โปรแกรม Photoshop นะครับเราไม่ต้องทำการ resize ทีละภาพนะครับเรามี ทั้งโฟลเดอร์นะครับถ้าเราต้องการ resize ทั้งโฟลเดอร์เรายกมาทั้งโฟลเดอร์นะครับในการ resize นะครับโฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์เนี่ย resize ครั้งเดียวจบนะครับไม่ต้องทำการแยกไฟล์มานะครับไม่ต้องมาทำการรีทีละภาพทีละภาพทีละภาพ อ่ะนะครับเมื่อเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะไปที่ไฟล์นะครับ อ่าเลือกสคริปต์นะครับเลือก Image Processor นะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับจะมีอยู่ สาม ข้อ สี่ ข้อด้วยกันนะครับเรากำหนดนะครับเพียงแค่ สอง ข้อพอนะครับในส่วนแรกนะครับจะเป็นการเลือกโฟลเดอร์นะครับจากโฟลเดอร์รูปภาพนะครับที่เราเก็บเอาไว้นะครับนั่นคือ ไฟล์รูปภาพต้นฉบับนะครับเรา select folder ครับ เลือกหา นะครับไปหา โฟลเดอร์ว่าเราเก็บโฟลเดอร์ไว้นะครับในที่ตำแหน่งไหนนะครับซึ่งตัวผมเองได้ทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับเก็บไว้ที่ My Picture นะครับ ผมเข้าไปที่ Picture นะครับโฟลเดอร์ img นะครับเลือกโอเคครับ ส่วนที่สอง เลือกที่โฟลเดอร์ img นะครับมันก็จะทำการนะครับตั้งโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาชื่อว่า JPEG นะครับซึ่งมันจะบอกว่า save as JPEG ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการกำหนดไซส์ใหม่ให้กับรูปภาพนะครับที่เราจะทำการ resize นะครับเราติ๊กที่ resize to fit นะครับ อันนี้คือคือ ความกว้างของขนาดภาพนะครับเป็นความกว้างกับความสูงนะครับโดยความกว้างจะเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับความสูงจะเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับพิกเซล นะครับ ซึ่ง เมื่อทำการ resize ออกมาแล้วเนี่ยภาพอาจจะไม่ได้ขนาดที่ความสูง แปดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับแต่ความกว้างเนี่ย หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เนี่ยได้แน่นอนนะครับแต่ แปดเจ็ดหก เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงตามขนาดนะครับนั้นคลิกที่ Run ครับ เราก็รอสักครู่นะครับรอให้โปรแกรมมันทำการ รันประมวลผลขึ้นมานะครับอตอนนี้ก็ทำการเริ่มนะครับเริ่ม resize แล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีภาพต้นฉบับแล้วก็เล็กลงนั่นคือภาพที่ถูกทำการ resize นะครับมันจะรีทั้งหมดนะครับจะทำการ resize ภาพทั้งหมดที่มีอยู่ในโฟลเดอร์นะครับที่เรา เลือกเอาไว้ นะครับ เรา ในขณะนี้เราก็รอนะครับรอไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะทำการ resize นะครับครบทุกภาพ นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับว่า ภาพต้นฉบับกับภาพที่ resize มานั้นมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวก็รอให้มันประมวลผลนะครับรอให้ run ไปจนเสร็จนะครับ มันก็ run ไปเรื่อยๆนะครับ run ไปแบบนี้ นะครับจนกว่าจะหมดภาพนะครับในโฟลเดอร์นั้น นะครับ อ่าอันนี้ก็ run นะครับครบหมดทุกภาพแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับโฟลเดอร์นะครับ อ่า double click เข้าไปนะครับ อาจจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาก็คือ JPEG นะครับ นะครับเนี่ยครับข้อดีของมันก็คือเก็บแยกนะครับไฟล์ต้นฉบับนะครับกับไฟล์ที่ถูก resize ขึ้นมานะครับ อันนี้คือไฟล์ต้นฉบับนะครับจะมีขนาดนะครับประมาณแปดเมกนะครับก็ถือว่าใหญ่อยู่เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะครับทีนี้ภาพที่ทำการ resize มาแล้วนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับเมื่อกี้ตั้งเป็นแปดเจ็ดหกไม่ได้นะครับจะได้หกแปดสามนะครับเนื่องจากว่ามันจะหาคำนวณหาความสมดุลของรูปภาพ นะครับก็จะได้เป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณหกแปดสาม นะครับขนาดภาพก็ลดจากแปดเมกลงมาเหลือแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เค นะครับก็ถือว่าลดลงมาได้เยอะนะครับ ก็สามารถนำภาพที่ resize เนี่ยไปใช้งานกับพวกเว็บ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ได้นะครับได้ใช้งานได้อย่างสบายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ resize นะครับเป็นการ resize ภาพนะครับจากโปรแกรม Photoshop นะครับ resize ครั้งเดียวในโฟลเดอร์นะครับไม่ต้องทำการ resize ทีละภาพนะครับซึ่ง ชื่อไฟล์ก็ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ยังเป็นชื่อเดิมนะครับแต่มันจะทำการเก็บแยกโฟลเดอร์นะครับระหว่างต้นฉบับกับไฟล์ที่ถูก resize นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการนะครับ resize นะครับรูปภาพนะครับทั้งโฟลเดอร์นะครับด้วยง่ายๆนะครับจากโปรแกรม Photoshop นะครับเดี๋ยวเรามีความรู้อะไรก็อยากจะมานะครับมาแบ่งปันมาแชร์ความรู้ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับ Photoshop นั้นนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับให้รู้จักกัน นะครับเดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันนะครับมาแชร์ความรู้ให้กันฟังนะครับให้กันดู นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ